สวัสดีครับผม ไป เดี๋ยวคลิปนี้ครับ อยู่กับอาจารย์ใบครับนี่ กำลังรื้อป่าครับนี่ อู้ยพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ เนี่ยบ่เห็นรถเลยครับนี่ ไป เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่
ไป นอนกลางคืนข่อยเสียวงูว่าเลย
บ่
อืม มันหกแห้งดิ
โอ้ อาจารย์ใบเฮาสิมีความสามารถเอาได้บ่เนาะครับพี่น้องเอ้ยนี่ อู้ แต่ว่าผมว่าน่าสิบ่ใช่ปัญหาสำหรับรถฟอร์ดเฮามื้อนี้ครับนี่
ไป
คิดว่าบ่เหลือแล้วครับพี่น้องนี่ บ่เหลือแล้วครับพี่น้อง ไปเบิดย่วงเลยครับ อู้ย เบิ่งแต่ละความแห้งของฟอร์ดครับพี่น้อง ซึ่งทำได้ ไปแล้วครับไปแล้ว นี่เขาห้องเครือหยังเนาะนี่เนาะ อุ้ย ไปเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่อยากเบาหลายย้ายห่างมา โอ้แล้วนอกกับบ่มีแล้วครับมื้อนี้หันเจ้ายาวลูกเดียวครับมื้อนี้ อุ้ย โหดหลายครับพี่น้องเอ้ย สะใจหลาย โอ้ยต่อต่อต่อหันต่อ เอ้ย สุดยอดครับสุดยอดโอ้ย เอ้ย ผมก็ลุ้นนำกับอาจารย์ใบใจสิขาดครับนี่พี่น้องเอ้ย ว้าย โอ้ โอ้ยมีแต่ขวดน้ำปลาครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย เครือใหม่เครืออะไรครับพี่น้องเป็นอุ่มเป็นหยังโอ้ เอ้ย เรียบร้อยครับลง หนองเลยครับ ลงหลุมพอดีเลย เออ ขณะคุณพ่อเพิ่นว่าปีเดียวนะครับพี่น้อง หลังจากรถแมคโครเพิ่นมาลื้อแล้ว ปีเดียวครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เสียงโหดครับเสียงโหด เอ้ย เอ้ย ดันเข้าป่าไปเลยครับพี่น้องเอ้ย เออ เอา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งอีกครับนี่ ยังอีกดอนหนึ่งครับนี่ ถ้าออกดอนนี้แล้วก็บ่น่าสิมีปัญหาครับอันนี้เพราะว่ายังบ่หลายครับพี่น้อง โอ้ ไหม้หรือเปล่า ตอบ่ อู้ สงสัยมีตอครับพี่น้อง โอ้ ตอกับบ่ย้านหรอกครับ ถ้าดินลักษณะแบบนี้นะครับ ฟอร์ดเนี่ยบ่มีย่านครับ ผมฟันธงได้เลยครับนี่ ย่านแต่ดินหล่มนั่นล่ะ ถ้าดินบ่หล่มบ่หยังบ่มีปัญหาครับพี่น้อง โอ้ มันเป็นโพนใหญ่ตัวนี้ล่ะนี่
โพนใหญ่เลย
เออ
แมคโครแล้วก็จกออกว่ะ
มันเป็นโพนใหญ่เลย
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวให้อาจารย์ใบแล้วจัดให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เห็นแต่ปลายไม้ตีงนามๆ ครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย มา เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเขาจัดให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย สำหรับเพลาเดียวเฮามื้อนี้ โอ้ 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 โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ทะลุลุล่วงปลอดโปร่งไปเลยครับพี่น้อง โอ้ย มันเป็นโพนใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้โห เออ อีกทีหนึ่ง โอ้ย อุ้ย แฮงสะใจหลายครับพี่น้องเอ้ย อู้ บัดออกแล้วจั่งฮู้ว่า ปาด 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 พี่น้องเอ้ย ตอไม้ตอไหล อุ้ย อู้ เอา หลบ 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 เฮาหลบ เรียบร้อยครับพี่น้อง เออ <laughs> ระวังไม้ ระวังไม้ เอ้ย โอ้ เออ ระวังไม้ เออ ไปเลย เออ อุ้ย ไม้ล้านเลยครับเอ้ยพุ่น ไม้บักใหญ่เลย ออกมาพี้ ดันออกไปพี้เลยบัดนี้ เออ อาจารย์ใบเขาเปลี่ยนลายแล้วครับ โอ้ยนั่นลานแป้วขวดออกนะมันสิเหยียบแตกนะ เราวิ่งมาว่าหันนี่ มันเหยียบแตกนั่นเฮาก็ระวังยากอีก ไปเลยอาจารย์ใบเอ้ยยาวเลยครับ เฮ้ย เอ้ย บ่เหลือครับ โอ้โห อู้ นี่ล่ะควบแห้งครับ บ้าพลังอีกแล้วครับ เอ้ย เอ้ย บ่ ไม่ครับพี่น้อง ขัดลางงางอยู่ใบมีดหนาเลยโอ้ยพุ่น โอ้คือหลายแท้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย บอกแล้วถ้าดินซ้ำนี่นะบ่ย่านครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอย่าให้ดินเปียก คันดินเปียกนี่โอ้ยยอมครับพี่น้องผมยอมแพ้ ถ้าดินแห้งแบบนี้นะ 100% ครับ งานเดินแท้แน่นอนครับ สำหรับฟอร์ดเผาเดียวเฮา เครื่องที่5ครับรุ่นนี้ เครื่อง4สูบครับ หรือว่าถ้ามีไผ สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะ มี เบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ ของค่ายอาจารย์สุรศาสตร์ครับนี่ เอ้ย บอกให้อาจารย์ใบเพิ่น ใส่ผาน3มานำอยู่เพิ่นว่า เอาผาน6นี่ก็เหลือๆนะครับว่าซั่นโอ้โหต่อครับพี่น้องเอ้ย สั่งงัดอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้องนี่ โอ้ย พุ่น ฟังพุ่นสิเป็นผู้กำกับ เป็นพ่อใหญ่นายครับ เป็นผู้สั่งงานครับ ผู้นำแสดงก็แม่นอาจารย์ใบครับ เพิ่นผู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้ครับ แต่ว่าผมนี่เป็นแต่ขี้โม้แล้วครับ แต่ว่าอาจารย์ใบเฮานี่เพิ่นมีประสบการณ์มา 10-20 ปีครับ ลาวสิอยู่กับรถไถฟอร์ดเลยครับ ตั้งแต่น้อยครับ บ่ว่าสิรถไถฟอร์ดครับ รถไถนาเดินตาม หรือว่าสิเป็นรุ่นใดก็ซ่างครับ ขึ้นคำว่ารถไถนานี่ลาวสิเป็นเบิดครับ ซ่อมก็เก่ง ไถก็ดีครับ เอ้ย นี่ล่ะครับ เหลืออยู่ดอนเดียวนี่ล่ะครับพี่น้อง จังใดก็ลุยต่อกันแล้วครับนี่ โอ้
แสดงว่าบางนี้บ่ขยะเขาเลย แต่ก่อนเขาขยะไปกิน
เอ้ย
เต็มเลย
ทั้งขยะใหม่ทั้ง เอ้ย โอ้ บ่มีงูสิงวะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หูดอีหลีวะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีตอบ่ครับ ดันยาวเลยนะครับนี่ แต่ว่ามันมีตอครับ โอ้ย พู้นน่ะ ขอนไม้ก็บักใหญ่เลย โอ้ย จักขี้เหอะไม้ จักตอไม้ ตอหยังครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดลงเพิ่นก็เหยียบถมกันไปเลยครับ ไม่บ่ บ่ มันมี มันขึ้นโพดนำในอะไรอยู่หั่น เอ้ย มันมีโพดนำอยู่หั่น เอาเลย ดันลงมามันผีเลย เอาเลย พี้ละ อันตรงพี้เลย เออ ดันลงมา โอ้ โอเคเลยบาดนี้ ผ่านครับพี่น้อง ดันนี่ยาวเลยบาดนี้ เพราะว่าหม่องหั้นมันคาหัวโพนครับ
ครับผม
ถ้าดินบ่ฮาบบ่เรียบนี่มันสิดันยากครับพี่น้อง เพราะว่าฝั่งทางรถแล่นนี่มันมีโพนใหญ่ครับ อู้ย โอ้โห ขนาดผมย่างกะทางยากครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับบาดนี้ ออกไปแล้วครับ ถ้ารื้อเข้านี่ก็แม่นแจ๋วเลยครับพี่น้อง เริ่มโล่งแล้วครับ นี่ล่ะเขาว่าสไตล์พ่อใหญ่ใบขับรถครับพี่น้อง อาจารย์ใบตีนผีครับ มาเลย ดันเข้านี่ไปเลย วาย ถอยทำไมเฮา เรียบร้อยแล้วครับ เบี่ยงไปเลย ไปเลย มีแต่กองขี้เหอะไม้ใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับว่าบุกเบิกป่าของแท้ครับพี่น้อง 100% เลยครับนี่ แต่ว่าดงส่ำนี้ยังบ่ได้ส่ำอยู่บ้านผมครับนี่ อยู่แถวบ้านผมสมัยตะกี้เล่นแต่ฟอร์ดครับพี่น้อง เพลาเดียวครับ โอ้ โหดได้ใจครับมื้อนี้ เข้าไปเลย อัดเข้าไป อัดเข้าไป แต่ว่าที่เหลือน่ะบ่แม่นนะครับ โพนใหญ่ครับ แต่ว่าพวกไม้พวกนี้ ดันมานี่คือสิบ่มีปัญหาครับ แต่ว่าหม่องหั้นคือสิพอแหละครับ เพราะว่ามันเป็นโพนครับพี่น้อง มีแต่เครือไม้ เดี๋ยวดันดอนนี้มานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ ระวังตอเด้อ ทางหลังเด้อ ตอไม้โมกบ่น่ะ ไปเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง อัดเทื่อเดียว เอ้ย บ่มีเหลือครับพี่น้อง เรียบร้อย เอ้ย คือสิบ่มีปัญหาแล้วครับ บาดนี้เบิดแล้วครับ โอ้ เอ้ย อัดเข้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆ คือสิบ่ได้เอาลงดอกครับ น่าสิจัดแต่ต้นปอหูนี่แหละครับนี่ เลาะไล่ทางนี่ครับพี่น้องนี่ พวกต้นไม้ใหญ่ก็บ่ได้เอาลงครับ บ่น่าเชื่อเนาะ สิแฮงปานนี้เนาะ เอ้ย ความดุความดันก็อยู่นี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นเอาผานสามมาบ่ครับนี่บ่ โอ้ย อยากหัวตัวโพ้นซำนี้ครับพี่น้องเอ้ย สั่งอาจารย์ใบปาดลงแล้วนี่ โอ้ย อาจารย์ใบเฮาเอาซื่อใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ เออ นี่แหละครับ อันพ่อใหญ่นายเพิ่นว่าสิเฮ็ดไปซื่อนี่แหละครับนี่ บาดนี้ เดี๋ยวคืนหลังนี่เปลี่ยนจางปางเลยครับพี่น้องเอ้ย แนมทะลุหากันไปเลยครับบาดนี้ ปลอดโปร่งครับ ปลอดโปร่งบาดนี้ เออ
ปืนลุกมาเอาจะไหวแล้วเหยียบทับไปเลยเลย เหยียบทับ เหยียบทับไป เหยียบไป
เออ อาจารย์ใบหมุนปลายทั้งนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอามาเลยครับ ยาวเลย ยาวเลย อีหยังสิเก็บมาผักขี้เหล็ก อ๋อ โอ้ ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม